เป๊ะเวอร์ เปิดภาพน็อตวิศรุตสมัยเด็กๆ น้องแอบิเกลหน้าเหมือนคุณพ่อมาก เป็นสาวน้อยขวัญใจของพี่ๆแฟนคลับเลยก็ว่าได้ค่ะสำหรับน้องแอบิเกลลูกสาวคนเล็กของคุณแม่ซุปตาร์ ชมพู่อารยากับคุณพ่อน็อตวิศรุตที่ได้คลอดออกมาเมื่อวันที่ 30 มีนาคมที่ผ่านมาท่ามกลางความยินดีล้นหลาม ซึ่งหนูน้อยแอบิเกลก็มีหน้าตาที่น่ารักน่าเอ็นดูทำเอาพี่ๆในวงการและแฟนคลับหลงรักกันมากมายล่าสุดในอินสตาแกรมของแม่ชมนั้นได้โพสต์ภาพน้องเกลให้แฟนคลับหลายคนได้ชมกัน ซึ่งหลายๆคนต่างลงความเห็นว่าน้องเกลมีหน้าตาที่คล้ายกับคุณพ่อน็อตมาก และยิ่งเป็นภาพของพ่อน็อตตอนเด็กๆนำมาเทียบกับน้องเกลบอกเลยค่ะว่าลูกสาวหน้าตาถอดพ่อมาเป๊ะเลยค่ะ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ